ด้วยอารมณ์คนที่ดู moon knight จบและเห็นฉากนี้ใน YouTube ทำให้รู้สึกอยากทำมีมเลยกด ดับเบิล เอส สองตัวหน้าคำว่า YouTube เพื่อดาวน์โหลดคลิปนี้ หลังจากนั้นก็หาเสียงอาจารย์แดง แล้วก็กดดาวน์โหลดเหมือนเดิม
อาจารย์ตัวเองท่านผู้เจริญซึ่งมากไปด้วยปัญญา
หลังจากนั้นก็หาหน้ารูปอาจารย์แดงแล้วก็ไปตัดพื้นหลัง หลังจากนั้นก็เปิดโปรแกรม Premiere Pro ตั้งชื่อไฟล์ว่าอาจารย์แดง แล้วกดโอเค ฟึบ เสร็จแล้วก็ดึงไฟล์ที่เราดาวน์โหลดไว้ เอามาโยนไว้ในโปรเจกต์ ก็เริ่มด้วย อ่า เหี้ยอะไร <laughs> แล้วก็เอาไฟล์ Moon Knight อันแรกวางลงไป ปึ๊บ แล้วก็ไปเลื่อนหาช่วงที่ฮิปโปมา แล้วก็เอารูปอาจารย์แดงมาใส่ ปึ๊บ จัดให้มันตรงกับหัวฮิปโป ตาดา ใส่เอฟเฟกต์ด้วย เย็ดเค จากนั้นก็กดติ๊ก keyframe ที่ scale แล้วก็ position หลังจากนั้นก็จัดหัวอาจารย์แดงให้ตรงกับฮิปโปแบบ frame by frame ก็จะเห็นว่าทุกครั้งที่เราเลื่อนไปก็จะมีเฟรมใหม่เกิดขึ้นใช่ไหมนั่นแหละ มันก็จะเป็นอย่างนั้นแหละ หลังจากนั้นก็ลบช่วงที่ไม่มีหน้าฮิปโปออก ลบหัวอาจารย์ตรงที่ไม่มีหน้าฮิปโปออก หลังจากนั้นก็เอาเสียงอาจารย์แดงมาใส่ตรงที่ฮิปโปพูดคำว่าให้
อาจารย์ตัวเองท่านผู้เจริญซึ่งมากไปด้วยปัญญา
ก็จะเห็นว่าอาจารย์แดงยังพูดไม่ทันจบ ตัวละครก็กรีดซะแล้ว เราก็เลยทำการถ่ายรูปช่วงที่ฮิปโปยกมือ ใช่ไหม อ่า แล้วก็เอามาวางไว้ แล้วก็ตัดช่วงที่กรีดออกไปไว้หลังรูป ให้ ให้แบบอาจารย์แดงพูดเสร็จก่อน แล้วก็ตัวละครค่อยกรีดอ่ะ ก็จะได้ประมาณนี้ แต่ทำไมแม่งทำช้าจังวะ ไอ้เหี้ย ทำช้าชิบหายเลยคนทำ
อาจารย์ตัวเองท่านผู้เจริญซึ่งมากไปด้วยปัญญา
หลังจากนั้นก็เอาไปแต่งต่ออีกนิดหน่อยจนได้มาเป็นคลิปนี้
อาจารย์ตัวเองท่านผู้เจริญซึ่งมากไปด้วยปัญญา
The most dangerous land animal in the world. Hippopotamus. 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 Ow.
อาจารย์ตัวเองท่านผู้เจริญซึ่งมากไปด้วยปัญญา